ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ครับอาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่9 ตุลาคมปีปลายปี52 53
อ่าฮะ
อ่ะ
ปลายปีที่แล้ว
ปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกให้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
ของสี่ครับ
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ หนูเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
ติดกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทาน2 เม็ด
ครับ
ทานไป7 วัน บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอน2 เม็ด
ก่อนนอน2เช้าก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร2 เม็ดอ่าฮะ
2นะ ทานไปได้7 วัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
อ๋อลูกสาวสวยนะฮะ
ขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่า เจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยอง นั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งพับเพียบไม่ได้
ไม่ได้
นั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีแววนะเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
73เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหม
ประมาณไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะ70กว่าก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
ค่ะ เตะบอลได้แล้ว
ขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เอาใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
นั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย